ทุกกนิเทศ ว่าด้วยบุคคลสองจำพวก นิเทศ บุคคลผู้มักโกรธเป็นต้น 58 1 บุคคลผู้มักโกรธเป็นไฉน ในข้อนั้นความโกรธเป็นไฉน ความโกรธ กิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธ โทสะ ความประทุษร้าย ภาวะที่ประทุษร้าย ความพยาบาท กิริยาที่พยาบาท ภาวะที่พยาบาท ความพิโรธ ความพิโรธตอบ ความดุร้าย ความเกรี้ยวกราด ความที่จิตไม่ยินดี อันใด นี้เรียกว่า ความโกรธ ความโกรธนี้อันบุคคลใดละไม่ได้ บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มักโกรธ 2. บุคคลผู้ผูกโกรธเป็นไฉน ในข้อนั้น ความผูกโกรธเป็นไฉน ความโกรธครั้งแรก ชื่อว่า ความโกรธ ความโกรธในเวลาต่อมา ชื่อว่า ความผูกโกรธ ความผูกโกรธ กิริยาที่ผูกโกรธ ภาวะที่ผูกโกรธ ความตั้งไว้ ความทรงไว้ ความดำรงไว้ ความสั่งสมไว้ ความผูกพันไว้ ความยึดมั่นไว้ ซึ่งความโกรธ มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า ความผูกโกรธ ความผูกโกรธนี้อันบุคคลใดละไม่ได้ บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ผูกโกรธ 59 1 บุคคลผู้มักลบหลู่บุญคุณเป็นไฉน ในข้อนั้น ความลบหลู่เป็นไฉน ความลบหลู่ กิริยาที่ลบหลู่ ภาวะที่ลบหลู่ ความไม่เห็นคุณของผู้อื่น การกระทำที่ไม่เห็นคุณของผู้อื่น นี้เรียกว่า ความลบหลู่ ความลบหลู่นี้ อันบุคคลใดละไม่ได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มักลบหลู่บุญคุณ 2. บุคคลผู้ตีเสมอเป็นไฉน ในข้อนั้น ความตีเสมอเป็นไฉน ความตีเสมอ ภาวะที่ตีเสมอ ความตีตัวเสมอ โดยนำความชนะของตนมาอ้างเหตุแห่งความวิวาท ความแข่งดี ความไม่ลดละ อันใด นี้เรียกว่า ความตีเสมอ ความตีเสมอนี้อันบุคคลใดละไม่ได้แล้ว บุคคลนี้เรียกว่า ผู้ตีเสมอ